大家好สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ今天我们的课文是我喜爱的宠物是บทเรียนของเราวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสัตว์เลี้ยงที่ฉันชื่นชอบคืออในบทนี้นะคะก็จะมีทั้งปู้โสอักษรนำนะคะ และก็รวมไปถึงคำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจต่างๆ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนหมวดนามอักษรจีนตัวแรกกันนั้น เราต้องมาทราบกันก่อนค่ะว่าฮั่นจื่อเพียนผางปู้โสหรือว่าหมวดนามอักษรจีนนั้นคืออะไรค่ะสำหรับหมวดนามตัวอักษรจีนหรือว่าอักษรข้างนะคะ คือส่วนที่บ่งบอกว่าอักษรจีนตัวนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะ ถ้าหากเราเข้าใจและจำได้นะคะ จะช่วยให้การจำอักษรจีนนั้นง่ายขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนกันที่ตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ第一个部首หมวดนามอักษรจีนตัวแรกนะคะเด็กๆ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าหนิวจื้อผางหนิวจื้อผางนะคะ มีความหมายหรือว่าความเกี่ยวข้องกับวัวนั่นเองค่ะ มีจำนวนเส้นขีดทั้งหมดสี่เส้นขีดค่ะ大家跟老师读牛字旁好真棒下一个ตัวต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าเจ้าจื้อโถเจ้าจื้อโถมีความหมายหรือว่าความเกี่ยวข้องกับมือหรือว่ากรงเล็บนั่นเองค่ะจำนวนเส้นขีดมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นขีดค่ะอาทีนี้เด็กๆลองอ่านตามเราซื้อนะคะเจ้าจื้อโถเจ้าจื้อโถขอเจินป้างเจเกอร์ตัวต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าหลงจื้อโถหลงจื้อโถหมวดนามอักษรจีนตัวนี้มีความหมายหรือความเกี่ยวข้องกับมังกรนั่นเองค่ะเด็กๆ จำนวนเส้นขีดมีด้วยกันทั้งหมดห้าขีดค่ะ เด็กๆลองอ่านตามเหล่าชื่อนะคะหลงจื้อโถหลงจื้อโถ好真棒最后的แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าฝานเฉียนผางฝานเฉียนผาง มีความหมายหรือความเกี่ยวข้องกับสัตว์ที่คล้ายสุนัขนั่นเองค่ะเด็กๆ มีจำนวนเส้นขีดทั้งหมดสามเส้นขีดด้วยกันค่ะอาทีนี้เด็กๆลองอ่านตามหลอชื่อนะคะฝานเฉียนผางฝานเฉียนผางเจินป้างเก่งมากๆเลยค่ะค่ะเด็กๆ บทเรียนในวันนี้นะคะ นอกจากจะมีปู้โสหมวดนามอักษรจีนแล้ว เราชื่อก็ยังมีเซิ่งสือก็คือคำศัพท์ใหม่มาสอนเด็กๆด้วยกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย 好，第一个生词คำศัพท์แรกเลยนะคะเด็กๆก็คือคำว่าอ้าย อ้ายอ้ายมีความหมายว่ารักหรือชอบนั่นเองค่ะเด็กๆมีจำนวนเส้นขีดทั้งหมดสิบขีดด้วยกันค่ะยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะ喜爱喜爱คำนี้มีความหมายว่าชื่นชอบนั่นเองค่ะ下一个คำต่อมาเลยนะคะนั่นก็คือคำว่าสงสงมีความหมายว่าโปรดปรานค่ะจำนวนเส้นขีดนะคะมีด้วยกันทั้งหมดแปดเส้นขีดด้วยกันค่ะเซียเกอร์คำต่อมาเลยค่ะนั่นก็คือคำว่าอู้ อู้อ่ามีความหมายว่าวัตถุหรือว่าเนื้อหานะคะจำนวนเส้นขีดนะคะมีทั้งหมดแปดขีดด้วยกันค่ะยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะเช่นคำว่าส่งวู่ส่งวู่มีความหมายว่าสัตว์เลี้ยงค่ะเชเกอร์คำต่อมาเลยนะคะนั่นก็คือคำว่าโก โกโกมีความหมายว่าสุนัขค่ะเด็กๆมีจำนวนเส้นขีดด้วยกันทั้งหมดแปดขีดนะคะ คำว่าโกมีจำนวนเส้นขีดด้วยกันทั้งหมดแปดขีดค่ะ ซีเกอร์คำต่อมาเลยค่ะก็คือคำว่าเหนียวเหนียวมีความหมายว่านกนะคะเด็กๆจำนวนเส้นขีดนะคะมีด้วยกันทั้งหมดห้าขีดนั่นเองค่ะ ซีเกอร์คำต่อมาเลยค่ะเด็กๆนั่นก็คือคำว่าทู่ ทู่มีความหมายว่ากระต่ายค่ะจำนวนเส้นขีดนะคะมีด้วยกันทั้งหมดแปดขีดค่ะคำว่าทู่นะคะมีด้วยกันทั้งหมดแปดเส้นขีดค่ะ ซีเกอร์คำต่อมาเลยนะคะนั่นคือคำว่าจือ จือมีความหมายว่าบุตรชายค่ะจำนวนเส้นขีดนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสามขีดเลยค่ะเด็กๆยกตัวอย่างคำศัพท์เช่นคำว่าทู่จือ ทู่จือมีความหมายว่ากระต่ายนั่นเองค่ะ เซียเกอร์คำต่อมาเลยค่ะก็คือคำว่าจิน จินมีความหมายว่าเงินหรือทองนะคะเด็กๆจำนวนเส้นขีดมีด้วยกันทั้งหมดแปดขีดด้วยกันค่ะ คำต่อมาเลยนะคะนั่นก็คือคำว่าหยี หยีมีความหมายว่าปลาค่ะเด็กๆจำนวนเส้นขีดมีด้วยกันทั้งหมดแปดขีดเลยนะคะยกตัวอย่างคำศัพท์ค่ะเช่นคำว่าจินหยีจินหยีมีความหมายว่าปลาทองนั่นเองค่ะ最后的และคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆนั่นก็คือคำว่าเมา เมามีความหมายว่าแมวนั่นเองค่ะจำนวนเส้นขีดนะคะมีด้วยกันถึงสิบเอ็ดขีดเลยค่ะเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเมามีความหมายว่าแมวจำนวนเส้นขีดทั้งหมดสิบเอ็ดขีดนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ และนอกจากวันนี้เราจะเรียนทั้งปู้โสหมวดนามอักษรจีนและก็生词คำศัพท์ใหม่แล้วนะคะ今天老师有练习给同学们做วันนี้เราซื้อมีแบบฝึกหัดอยากให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะคำสั่งก็คือจับคู่หมวดนามอักษรจีนกับคำอ่านพินอินในช่อง B แล้วเติมลงในช่อง A นะคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้วก็ลองดูเฉลยจากของเราซื้อได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สองค่ะ จับคู่หมวดนามอักษรจีนกับความหมายจากช่อง B และหลังจากนั้นให้เติมลงไปในช่อง A นะคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูเฉลยจากของเราซื้อได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สามนะคะ โยงเส้นผสมตัวอักษรนั่นเองค่ะ คำศัพท์นะคะจะอยู่ในกรอบสีชมพูค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นให้เด็กโยงเส้นผสมกันดูนะคะ ไปทำกันเลย ต่อไปค่ะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สี่ค่ะ เขียนพินอินจากอักษรจีนต่อไปนี้แล้วแปลความหมายนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่าโก อ่ะข้อที่สองเหนียว ข้อที่สามทู่ ข้อที่สี่เมา และข้อที่ห้าจิ้งหยี เด็กๆอย่าลืมเขียนพินอินและแปลความหมายด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เป็นแบบฝึกหัดข้อที่ห้าค่ะ เขียนอักษรจีนต่อไปนี้แล้วแปลความหมายค่ะ ข้อนี้นะคะเขากำหนดพินอินมาให้เด็กๆแล้ว หลังจากนั้นให้เด็กเขียนอักษรจีนและแปลความหมายกันด้วยนะคะเชียเกอร์ต่อมาค่ะ เป็นแบบฝึกหัดข้อที่หกค่ะเด็กๆ นับจำนวนเส้นขีดอักษรจีนต่อไปนี้ว่ามีกี่ขีดนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะซื่อข้อที่สองวู่ ข้อที่สามเหนียว ข้อที่สี่ทู่ และข้อที่ห้าจิน เด็กๆลองทำกันดูนะคะ ค่ะเด็กๆแล้วเราก็มาถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ของตอนที่หนึ่งของเรา ข้อที่เจ็ดค่ะ เขียนลำดับขีดอักษรจีนที่กำหนดให้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือคำว่าฉงเขียนลำดับขีดที่สามค่ะ ข้อที่สองหยีเขียนลำดับขีดที่สี่ค่ะ ข้อที่สามเมาเขียนลำดับขีดที่ห้าค่ะ ข้อที่สี่จีนเขียนลำดับขีดที่หกค่ะ และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายคำว่าอ้ายเขียนลำดับขีดที่แปดค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ และสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ 再见。